เอาวันนี้แค่ผมสวัสดีคนเลยนะฮะ สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันใน Minecraft ใน map ของ The Hole นะครับผมหรือว่าเป็นเขาว่ากันว่าเป็น map ผีที่น่ากลัวที่สุดนะครับในที่เคยเล่น Minecraft มานะครับผมโอเคฮะอันนี้จะเป็นกฎนะครับผมกฎของเรานะฮะก็จะเป็น Rule Credit Introduction มันมีปีศาจอยู่ทุกที่ ในโลกนี้ ซึ่งแน่นอนว่ามันอยู่ในเมืองในสถานที่ต่างๆมันเป็นพวกสัตว์ร้ายทุกที่นั้นจะเต็มไปด้วยความเงียบงับเงียบงัดปันป้ายเดียว ทุกที่นั้นจะเต็มไปด้วยความเงียบสงัดท่ามกลางความมืดในเหมืองที่ต้องเรียกกันว่าต้องไปเอาเข็มมา จากเวลาหลายปี แล้วมีหลายชีวิตที่ต้องถูกนำพาตัวไปที่นั่น และจะมี และมีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นมากมายแล้ว รูนี่แหละ มันเก็บซ่อนบางอย่างสำหรับ มันไม่ไม่ไม่รูนี่แหละมันเก็บซ่อนบางสิ่งให้คุณอยู่เออมันต้องอย่างนี้ครับ <laughs> ของนี้น่ากลัวหน่อยโอเคกดครับผมก็คือ เล่นน้องเดนเนอร์ที่แทนเป็นสี่ครับผมโอ้ตอนนี้ที่แทนสี่เลยเหรอ เอฟ โอ วี เก้าสิบครับกราฟิกเป็น fast ครับผมอ่าห้ามไปแตะห้ามไปแตะเลือดตรงมันตรงกำแพงนะอ่าต้องเล่นกับ ต้องเล่นด้วย helmet ต้องเล่น helmet เดี๋ยว เอฟ โอ วี เก้าสิบครับโอเคเครดิตก็จากนี้นะผมโอเคฮะ เดี๋ยวเรามาเล่น The Hole เลยดีกว่านะครับผมโอเคฮะ start เกม อุ้ย ปาโตดาทูแมน present โอเคฮะ The Hole รูมรณะ แค่ได้ยินเสียงนี่ก็ รู้สึกแบบ เกลียดเสียงมันมากเลยอะคือมันจะทำให้หลอนใช่ไหมไอ้รูมรณะเนี่ย ระวัง แบบนี้มีการ jump scare เกิดขึ้น jump scare ใครกลัวถามแค่นี้ใครกลัว มาเหอะให้หมดอะ ผีที่อะไรมาเหอะให้หมดอะ อยู่ระหว่าง loading คือท่านผู้ชมครับคือมันฟังผมนะ มันเป็นแค่เกมสี่เหลี่ยมเว้ยทุกคนต้องฟังผมดีๆเว้ยว่ามันเป็นแค่เกมสี่เหลี่ยมครับ ไม่จำเป็นต้องกลัวเกมสี่เหลี่ยมผมแล้วกลัวเกมสี่เหลี่ยมไปมันก็ไม่ได้หรอกครับเชื่อผมสิ โอเคเรามาอยู่ที่นี่แล้วนะฮะ miner อ้าวว่าไงนายเป็นไงบ้างล่ะ เออโทษทีนะฉันมาทำงานสายหน่อย ในกล่องนี้เราเปิดได้หรือเปล่าครับ เปิดไม่ได้ครับผมเขียนลองวิ่งไปใช่ไหม ผมว่าต้องไปตามเส้นทางแหละนะแบบมันน่าจะเป็นทางตรงให้เราแหละ ตึงตึง แล้วเขาลิฟต์นี่ปะ โอเค นี่เป็นลิฟต์ลงไปข้างล่างนะครับผมลงไปที่ทำงานเหมืองของเรานะฮะ เรามีร่าง pickaxe อยู่นะครับผมโคตรเกลียดเสียงเหมืองมาแหละเสียงเหมืองแบบมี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 อันนี้เป็นลิฟต์นะฮะ เปิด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 มาเหอะให้หมดอะให้หมดอะผีที่อะไรมาเหอะ โอเค The Needle อ้าวว่าไงมามาสายนั่นน่ะขอโทษทีอะพอดีว่าติดธุระหน่อยอะโอเคครับต้องไปที่ coal sector นะครับผมหรือว่าไปที่อ่าผลิตถ่าน นะฮะตรงนี้ปะ coal sector อยู่ไหนอะไอที่นั่นถ่านอะผมว่าต้องไปทางตรงแหละเนาะเอ้ยเร็วหน่อยซิ เพราะเรามี coal มากมายนะ โอเคพวกเราต้องเริ่มทำงานแล้วใช่ไหม โอเคครับผมว่าต้องมาทางนี้แหละตรงนี้เปิดไม่ได้ใช่ไหมโอเคต้องไปทางนั้นแหละถูกละ ปึ๊บปึ๊บ โอเคมันแบบทางตรงอะเนาะ นะฮะเราก็ต้องไปทางตรงใช่ไหมเนี่ย door system โอเค เราเปิดประตูเราไปเปิดประตูเลยนะ อุ้ยเชี่ย อ่าแมงมุมเป็นกรรมแล้วจะโดนแมงมุมกัดหน่อย อ่า บอกแล้วมันน่ากลัวยังไงอ่ะมันไม่น่ากลัวหรอก โอ้โอ้เวรกรรมนี่มันแมงมุมถ้ำนี่ว่ะโอเคผมโดนนี้ผมโดนแมงมุมถ้ำกัดครับผมซึ่งแน่นอนครับว่าก็มันก็ไม่มีอะไรหรอกแค่มุมถ้ำกัด ประตูเปิดแล้วฮะ detector โอเคไป อ่า gravel coal alert อ่าพยายามระวังหน่อยนะ อันนี้ห่างจากพื้นดินสี่กิโลเมตรไป โอเค seriously อ่ามันสายแล้วเราต้องไปทางอื่นด้วยนะผม โอเค ต้องรอนะผมรอดูนะครับนะ โอเคถึงแล้ว ไม่มีอะไรเลยเราก็มี iron pickaxe ธรรมดา โอเคโอ้ โอ้เชี่ยอะไรเนี่ยทำไมถึงมีเลือดอยู่ตรงตรงนี้ได้ล่ะ อยู่ในที่ที่ไหนไม่รู้ฮัลโหลมีใครอยู่ที่นี่ไหมมีใครได้ยินฉันไหมโอ้โหเชี่ยพระเจ้า ที่นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมเราต้องมาอยู่ในที่ที่นี่ด้วยล่ะ เสียงอะไรวะ เฮ้ย ไม่เอาสิที่นี่มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงมีรอยเลือดที่นี่เต็มไปหมดเลยล่ะ พอเออไอ้เหี้ย หัว หัวคน เปิดแสง เสียงอะไรพระเจ้า ไม่นะ ฉันต้องฉันต้องไปขอความช่วยเหลือ ต้องกลับไปที่ลิฟต์ครับผมจากที่เขาบอกเขาแล้วเราต้องไปเร็วอ่า elevator นะฮะต้องต้องต้องทำเสียง act ให้เหมือนนะผม ฉันต้องไปขอความช่วยเหลือแล้ว ที่นี่มันบ้าไปแล้ว ไม่นะ ไม่เอานะ เฮ้ยสยองว่ะ ทำไมรอยเลือดเต็มหมดเลยล่ะ ที่นี่มันบ้าไปแล้ว ต้องกลับไปที่ลิฟต์ของฉันแล้ว เดี๋ยวเรากลับมาที่ลิฟต์ของเรานะฮะนี่ไง โอเคเออเออ เฮ้ยเอ้ยเวรกรรมแล้ว โอ้พระเจ้า อ่า ลิฟต์เสียแล้วมั้งเนี่ยโอ้ย ชูแลนตกเออ โอ้พระเจ้าโอเคครับตอนนี้อยู่ระหว่าง loading นะครับผมมันเกิดอะไรขึ้นนะฮะเราต้องรอดูครับว่าตัวเอกของเราจะโดนอะไรครับ โอ้ โอ้กระดูกของฉันหักแล้วเหรอฉัน ไม่ขาฉัน ไม่รู้สึกเลยละ โอ้ คือ ขาไม่รู้สึกแล้วมึงเดินได้ไงเนี่ย เอาค่อยๆเดินครับต้องเดินค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ ขาฉันไม่รู้สึกเลยเลยกินเดินเลยค่อยเป็นค่อยไปเนี่ยเดินไปเถอะ เออ โอเคฮะเราก็ต้องมาเนี้ยเฮ้ยต้องเสียงให้เหมือนเว้ย เป็นกับเสียงแม่งดังกันไปจริงๆนะ เออ เสียงมันดังไปจริงนะเนี่ยผมว่าเสียงมันดังไปจริง ดังมากเลยบอกเลย ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยฉันทีระวังห้ามผ่าน โอ้พระเจ้า ช่วยฉันด้วย ใครก็ได้ M H อะไรอะเกิดอะไรขึ้น ใครก็ได้ มีใครอยู่ที่นี่ไหมเนี่ย ใครก็ได้ช่วยฉันด้วย ที่นี่ที่นี่มัน เสียงอะไร ทำไมทำไมฉันต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ด้วยฟะ อ๋อ โอเค โอเคครับอันนี้น่าเป็นเชือกนะครับผม อารมณ์แบบเชือกผูกคอตายอะไรอย่างงี้เหรอ ใช่ไหม พระเจ้าฉันไปทางไหนต่อเนี่ย ผมได้ยินเสียงอะไรอยู่ใกล้ๆอ่ะ อุ้ย เกิดอะไรขึ้นนะ มันมีอะไรกันนะ อะไร มันคืออะไร อ๋อแค่แค่ผีโง่ๆนะ เพื่ออะไรวะ เออเออทำไมมีคนผูกคอตายอยู่ที่นี่ด้วยล่ะ ไม่ โอ้ผมว่าเมื่อกี้ โอ้ มันจำสแกนแน่นอนครับผม ทำไมฉันต้องมาอยู่ที่แห่งนี้ด้วยล่ะ ปล่อยฉันไปเถอะ ที่นี่ฉันฉันกลัวโอ้ ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่ต่อไปแล้ว ฉันต้องการจะไป เรียนรู้ที่จะตาย ทำไม ทำไมฉันต้องเรียนรู้ที่จะตายด้วยล่ะ ฉันทำอะไรผิด เมื่อกี้มัน guardian นี่หว่า ไอหัวหน้า guardian อะ โอเคครับเราก็ต้องแบบว่าต้องต้องพากเสียงไป โถ่เว้ย ฉันฉันจะไม่อยากตายที่นี่หรอกโอ้ ไอ้เรื่องโกเลมมาทำไมวะ เออแค่ดูมันก็รู้ออกนะโอ้พระเจ้า เมื่อกี้มันฝันร้ายชัดๆเลย ไปหาลิฟต์ต้องหา elevator ครับผมหาลิฟต์ครับนี่ไงลิฟต์ ลองหาทางเปิดประตูลิฟต์ใช่ไหม ผมว่าทางเปิดประตูลิฟต์ก็อยู่แถวนี้แหละนะฮะคือทางมันก็ไม่ซับซ้อนหรอก ทางไม่ซับซ้อนหรอกเราพูดมาได้ยังไง ทำไมเราถึงกล้าพูดได้ว่าคำว่ามันมันไม่ซับซ้อนนี่พูดมาได้ยังไงเนี่ยโอเคว่ามันซับซ้อนอยู่แหละนะ จะไม่ถือว่าซับซ้อนมากหรอกโอเคเราจะไปนี้ System door โอเคงั้นแปลว่าลิฟต์ตรงนั้นเปิดละเดี๋ยวไปลิฟต์ตรงนั้นกัน เสียงเหี้ยอะไรสัตว์ กูไม่กลัวมึงหรอกผีเหี้ย โอเคครับเราต้องมาลิฟต์นี่ elevator นี่ลิฟต์ลิฟต์ลิฟต์ โอ้พระเจ้า ลิฟต์มันถูกปิดอีกแล้วเนี่ย เออ ทำไมที่นี่ สถานที่ที่มีแต่คนผูกคอตาย ไม่มีทางที่จะกลับไปได้ทำไมกันล่ะทำไมไม่มีทางกลับล่ะเดินกลับไปก็ไม่เจออะไร เดินมานี่ก็ไม่เจออะไร ไม่มีทางที่นายจะกลับไปได้หรอก ใช้เรารออะไรล่ะ มันใกล้เข้ามาทุกทีแล้วผมว่ามันใกล้เข้ามาทุกทีแล้วครับ เขาไปยังไงกันนะ ไม่มีทางที่จะกลับไปได้เนี่ย เสียงมันใกล้มาทุกทีแล้วผม โอเคกูเดินกูเดินย้อนย้อนหลังอีกก็ได้วะ โอ้โหเป็นเกมสี่เหลี่ยมนี่ทำให้ผมกลัวนะความจริงถ้าเกิดเราปิดเสียงก็ไม่กลัวหรอก เรากลัวเสียงมันไง นะฮะ เป็นไร ไม่มีทางย้อนกลับไปได้เอ้าเสียงเงียบไปแล้วเว้ยอุ้ย เออ เออมันมันเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย ที่นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย อุ้ยเออโอ้ไม่ไม่ปล่อยปล่อยกูอยู่คนเดียวเถอะ พอแล้ว พอพอสักที ช่วยช่วยฉันด้วย ใครก็ได้ ใครก็ได้ช่วยฉันด้วย ปล่อยฉันอยู่คนเดียวเถอะ พอแล้ว พอแล้วล่ะ โอ้ ฟรี ทางหนีเหรอ no ไม่ ไม่ ฉันต้องการอิสระ พวกพวกพวกแกเป็นตัวอะไร ปล่อยฉันอยู่คนเดียวเถอะ ฉันไม่ต้องการอยู่กับพวกแกเลย ทำไมกันล่ะ อะไรกันเนี่ย เกิดอะไรขึ้นอีก แกเห็นฉันไหมเออเออเออ ไม่ โอเคมันก็ acting เหมือนกันแหละ โอเคครับเออเออเออ ทำไมฉันอยู่ในหม้อต้มอย่างนี้ล่ะ เออเออ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นกับฉัน ทำไมกันเฮ้ย ไม่ พอแล้ว ปล่อยฉันไปจากที่นี่เถอะ ฉันไม่ต้องการอยู่อีกแล้ว ฉันต้องการที่จะกลับบ้าน เออ ผู้ป่วยคุณหมอคะผู้ป่วยอ่ะเป็นกรรมเขาเสียเลือดมากเกินไป เออ ใช่แมงมุมทำทำร้ายเขาโอ้พระเจ้าแต่มันเป็นพิษที่ร้ายแรงมากเลยเนี่ยเขาได้รับพิษที่ร้ายแรงมากอ่าพิษพิษมันทำลายระบบประสาทของเขา โอ้เวนไอ้พิษแม่งโคตรนั่นเลย แล้วพวกเราจะทำอะไรที่จะช่วยเหลือเขาได้หรือเปล่าคะ มันสายเกินไปแล้วล่ะ สรุปคือเรื่องทั้งหมดมันอยู่ที่เราถูกแมงมุมกัดครับผม แมงมุมพิษกัดนะฮะแล้วก็แบบว่าอ่าเราอยู่เตียงคนไข้ใช่ไหมเอาจริงแมงมุมกัดน่าจะเป็นสไปเดอร์แมนนะเนี่ย แล้วพิษมันทำลายทำมันทำให้ระบบสมองของเรารู้สึกแบบพังไงนะครับผม ก็คือเราถูกแมงมุมพิษกัดแล้วพิษมันทำลายระบบสมองของเรา นะครับทำให้เราสมองของเรามีการ อิสระตลอดกาล จบครับผม นี่คือแบบที่น่ากลัวที่สุดนะฮะโอเคถ้าคิดว่านี่คือแบบที่น่ากลัวที่สุด โอเคครับผมขอให้แบบนี้เป็นแบบที่โอเคมันก็โอเคอยู่อะมี jump scare มีอะไรพวกนี้ก็โอเคครับถือว่า map ที่น่ากลัวครับผม ขอบคุณนะครับขอบคุณคนที่สร้าง map นะครับผม character นะฮะอันนี้เป็น character อันนี้เป็น monster monster ที่อยู่ในความทรงจำของคุณ ไอตัวจุดเริ่มต้นของความฝัน miner คนตาย หมาโง่ๆอ่ากล่องดนตรีที่เต็มมาอยู่ทั่ว map ทัวร์ map ครับโอ้นี่มีทัวร์ map ให้ด้วยเว้ยนี่ทัวร์ map เลยครับโอเคครับผมสำหรับ คลิปนี้ถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมโอเคครับ see you again ครับเจอกันใหม่ใน part หน้าครับ bye.